สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนมาอยู่กับช่องแม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์ค่ะ แม่หมอก้อยจะมาทำนายคลิปดวงประจำเดือนเมษายนของชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ ดวงโดยรวมกันก่อนนะคะ ดวงโดยรวมค่ะ ดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภอ่ะดวงโดยรวมอ่ะเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าจะมีคนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์คนสนับสนุนนะคะ ทำอะไรก็มีคนสนับสนุนนะคะ โดยโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะอ่ะจัดว่าดีนะคะ ได้ไพ่ใบ love แต่ข้อเสียนิดนึง ถ้าได้ไพ่ใบ love ตรงเนี้ย คุณจะมีความเจ้าชู้ในเดือนนี้ค่ะ ไว้ใจไม่ได้ค่ะ อย่าไว้ใจตัวเองนะคะในเดือนนี้ <laughs> อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ อย่าไว้ใจตัวเอง ไม่ใช่ไปไว้ใจคนอื่น <laughs> ไว้ใจตัวเองนี่แหละ ตัวเองอะแสบ <laughs> คนราศีพฤษภนะคะ อ่าแสบนะคะ ต้องแบบ เอาเอาจิตให้นิ่ง เอาตัวเองให้นิ่ง คุมตัวเองให้อยู่นะ เพราะเพราะว่าเวลาเราไปเจอสิ่งยั่วเย้าอ่ะอ่าราศีพฤษภมักจะคล้อยตาม อ่าคล้อยตามเพลิดเพลินนะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแหละ เราไม่ต้องไประวังคู่ครองของเราหรือคนรักของเราว่าเขาจะมีใครไหม เขาเจ้าชู้ไหม ให้ระวังที่ใจตัวเองค่ะ <laughs> ราศีพฤษภเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าชู้ เจ้าชู้และดูเป็นมิตร <laughs> นะคะ อ่า ต่อไปดวงด้าน ด้านการเรียนก่อนน้องๆนะคะ ด้านการเรียนค่ะ ด้านการเรียนในเดือนนี้นะคะ มี อ่า เขาเรียกว่ามีพลัง มีพลังแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดเกิดขึ้นนะคะ มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น แถมยังเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าต่อไปเนี้ยหรือวันพรุ่งนี้ฉันจะเดินยังไง อ่า มี มีกำลังใจและ หรือเรียก เรียกว่ารู้แล้วว่าฉันเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ ต้องไปทางนี้ อ่า มีความ มีเหตุมีผลในตัวของตัวเอง อ่า ดีเยี่ยมเลยค่ะ เก่งแล้ว เก่งแล้วนะ น้องๆนักเรียนนะคะ อ่า ต่อไปดวงด้านของคนที่อันนี้เพิ่มมาให้ไง เพราะว่าเวลาดูดวงอ่ะ เอ่อ มักมีคนถามตลอดเลยอะค่ะ บางทีไม่ได้ถามแต่ก็ต้องทักว่าอยากลาออกใช่ไหมเนี่ย อยากย้ายงานใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วหมอก็ก็เลยจัดไป อ่ะ ใครที่อยากลาออกแล้วจะได้งานใหม่หรือเปล่านะคะ อ่า ลาออกแล้วจะได้งานใหม่ในทันทีค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ได้งานใหม่ทันทีนะคะ ส่วนท่านที่ว่างงาน อ่า ลาออกมาสัก สองสาม เดือนสักพักแล้วยังไม่ได้งานสักที มีโอกาสจะได้ไหม อ่ะมีโอกาสได้เหมือนกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แม่หมอก็คิดว่าอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภานะ ถึงจะได้ เพราะว่ามันก็กลางเดือนแล้วปิดสงกรานต์อีก เอาด้วยหลักเหตุผลความเป็นจริงอะเนาะ มันก็จะประมาณนั้นด้วย ส่วนท่านที่ทำงานประจำข้าราชการนะคะ ลูกจ้างทั้งหลาย อ่ะ เดือนนี้นะคะ โดเขาเรียกว่า มีคนเมตตาอุปถัมภ์ เจ้านายเอ็นดู เพื่อนฝูงเอ็นดู เห็นใจ คือทุกคนเนี่ยเห็นใจกันหมดเลย เพราะว่ามันเหนื่อยมาก อ่า ไม่มีศัตรู มีแต่มิตรภาพที่ดีนะคะ แล้วต่างคนต่างช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน ทุกคนช่วยเหลือเรา เราก็ช่วยเหลือเขานะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เหนื่อย เหนื่อยแล้วต้องช่วยกันจ้าละหวั่นกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ดวงด้านของคนที่ทำกิจการส่วนตัว เอ่อ พ่อค้าแม่ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าออนไลน์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะ จะเป็นอย่างไรในเดือนเมษา เดือนเมษานี้นะคะ อ่า ให้ความรักนำทาง <laughs> ให้ความรักนำทางยังไง ก็คือว่า เอ่อ ต้อง ต้องช่วยซึ่งกันและกันนะคะ คือต่างฝ่ายต่างเป็นดวงที่ส่งเสริมและสนับสนุนกันในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่าผลีผลามให้ปรึกษากันก่อนนะคะ ปรึกษาสามี ปรึกษาภรรยา ปรึกษาแฟนนะคะ ปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ รวมถึงปรึกษาคนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วจะได้สรุปสิ่งดีๆออกมานะคะ อ่า ถามว่าการงานดีไหม ถ้าไปปรึกษาคนอื่นก็เขาช่วยดูอย่างน้อยเขาก็อุปถัมภ์หรือว่าเขาช่วยดูข้อผิดพลาดให้ซึ่งดีค่ะ อืม ในเรื่องของดวงการเงินนะคะ ว้าว <laughs> ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าแฮปปี้มาก เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีเงิน ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้เงินแล้วก็ถึงแม้จะได้เงินแล้วจ่ายออก แต่เราก็ได้เงินอีก คือไม่ขาดสาย อ่า ในเดือนเมษายนเนี้ยก็สามารถเที่ยวได้อย่างสบายใจนะคะ เงินมาค่ะ เงินมา ดี ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ อ่า แม่หมอก็แนะนำนะ ชาวราศีพฤษภอะ ถ้าเป็นไปได้นะ ให้บูชาพระแม่ลักษมีบ้าง ใครที่อยู่กรุงเทพให้ไปที่ตึกเกสรพลาซ่าบ้างนะคะ เพราะว่าที่นั่นพอเราไปไหว้แล้วเรารู้สึกถึงความแบบขนลุก ถึงพลังงาน อ่า และแม่หมอก้อยเองอะไปมาแล้ว ไปมา สองสาม ครั้งแล้วล่ะ ก็ ไปยืนตรงนั้นแล้วรู้สึกแบบมีความสุขมาก รู้สึกถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่นะคะ เหมือนเขาตั้งทิศดีอะ ตั้งทิศที่แบบไฮโซหรูหรา <laughs> รวยมากอะไรอย่างเงี้ย พอไป ไปอยู่จุดนั้นแล้วก็ อ่า นำดอกบัวไปถวายแล้วก็เออมีความสุขนะคะ เนี่ยไปขอพรมา เดี๋ยวต้องไปเหมือน ต้องไปแก้ <laughs> เพราะว่าสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอสำเร็จเราก็ต้องไปหาหาพระแม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้แก้บนนะคะ แม่หมอก้อยขอพรนะ เพราะว่าถ้าองค์เทพเนี่ยเราจะขอพร แล้วถ้าเรา อยากจะถวายอะไรท่านตามหลังก็ถวายไปนะคะ แต่ที่สำคัญนะ การขอพรจากองค์เทพจะได้เร็วนะ ได้เร็ว โอ้อันนี้ได้เร็วจริงๆ <laughs> อ่า ต่อไปในเรื่องของโชคลาภค่ะ ดวงด้านโชคลาภนะคะ ด้านโชคลาภของชาวราศีพฤษภ อ่ะ โชคลาภมาร้อยเต็มๆค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แน่นอนค่ะ อ่า ใครอยาก ใครอยากแบบว่า ใครที่มีเลขดีๆดีกว่า ใครที่มีตัวเลขดีๆอ่ะ แม่หมอก้อยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมาดีมาก โดยเฉพาะ เกณฑ์โชคลาภ เออ โชคลาภเสี่ยงลอตเตอรี่โชคอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย <laughs> ให้เลขสองหนึ่งนะคะ จะสองหนึ่งศูนย์หรือก็ได้ หรือสองหนึ่งห้าอะไรก็ว่าไปนะ แต่ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่คุณถนัดนะ ความชอบของคุณนะคะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภดวงโชคลาภ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะ ให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดีกว่า <laughs> เผื่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อแม่หมอทำนายไม่ถูก <laughs> ไม่โดน <laughs> นะคะ อ่า ดวงศัตรูค่ะ ดวงศัตรู ดวงศัตรูมาขอคืนดีอีกแล้วนะคะ มีความหวังว่าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และดวงศัตรูที่ว่าเนี่ยเป็นคนในครอบครัวอีกด้วยนะคะ ก็ถ้าเขาขอคืนดีก็คืนดีกันซะนะคะ เพราะว่ายังไงก็เป็นคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องกันเองนั่นแหละ เออ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ อืม ดวงด้านอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ด้านอุบัติเหตุเนี่ยของชาวราศีพฤษภเนี่ย คือมันแบบจบไปแล้ว สิ้นสุดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ในช่วงนี้ไม่น่าจะมีนะ หลายอย่างมันสิ้นสุดในเรื่องของอุบัติเหตุ เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ และที่สำคัญเนี่ย เอ่อ เอาเป็นว่าให้ระวังดีกว่า ในเมื่อมันไม่มี แต่ว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เอิ่ม การขับรถนะ การขับรถขับราอะไรพวกนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันสงกรานต์เราก็ต้องระวังอยู่แล้ว แต่ถามว่าอุ-, อุบัติ- อุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่นะคะ อ่า ดวงด้าน ดวงด้าน ดวงด้านความรักค่ะ อ่า คนโสดก่อนนะ ดวงคนโสดนะคะ ก็ได้แต่มองมองกันเท่านั้นเองค่ะ <laughs> มองมามองไป อ่า แต่ไม่เหมือนปลากัดนะ มองมามองไปแล้วท้อง <laughs> อันนี้มองมามองไปมองมองมองกันอยู่อย่างนั้นแหละ เออ ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นคนโสดนะ ถ้าผู้หญิงคนไหนที่เป็นคนโสด ให้ระวังมีเกณฑ์พ่อม่ายลูกติดเข้ามาพัวพันกับคุณ ซึ่งแม่หมอก้อยว่าไม่ดีนักนะ เพราะเราจะต้องไปรับผิดชอบลูกเขาไม่โอเคนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายคนโสดนะ ก็ให้ระวังแม่ เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกแม่ม่ายแล้วนะ เขาเรียก single mom อ่า คุณอาจจะไปหลงชอบ single mom ก็ได้นะ ซึ่งก็ อ่า แล้วแต่การอุปราอุปการะคุณของของคุณ <laughs> ถ้าคุณแบบว่ารับได้ก็โอเคนะคะสำหรับคนโสดอ่ะ ดวงสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกันเป็นคู่รักนะคะอ่ะเป็นแฟนกันเนี่ย ดูเหมือนว่าได้รับการอุปถัมภ์นะคะแต่บางครั้งคุณก็ละเลยเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกรอคอยนะคะอีกอย่างรอคอยเงินด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้รอคอยแค่ความรักอย่างเดียวรอคอยเงินให้คุณช่วยเหลือนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ตาม <laughs> รอรอคอยค่ะรอคอยค่ะช่วงนี้แบบว่าเงินขาดมือช่วยหน่อยได้ไหมไอคิดถึงก็คิดถึงนั่นแหละ <laughs> กลับมาก็กลับมานั่นแหละแต่โอนเงินมาให้หน่อย <laughs> ชาวราศีพฤษภนะคะก็เอาตามนั้นแหละ <laughs> นะคะอ่าเดือนนี้นะคะแฟนของคุณอาจจะต้อง อ่าแยกกันสักพักหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างกลับต่างจังหวัดหรือไปอยู่กับครอบครัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากนะคะได้แต่ห่างกัน อ่าสักระยะหนึ่งนะเขาไม่ได้เจ้าชู้แต่มีคนชอบเขาอยู่แต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะคะอ่ะไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกดดันใครนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนหน้าตาดี ที่แบบมีคนเข้ามาชอบเข้ามาอ่าแซวเล่นบ้างในเฟซในไลน์อะไรก็ว่ากันไปเนาะเราต้องยอมรับถ้าเราอยากมีแฟนหน้าตาดีแต่ถ้าเราแบบว่าไม่อยากได้แบบนี้เราก็ต้องหาคนที่แบบหน้าตาแบบทั่วไปเนาะทำใจเลยนะคะคนที่แต่งงานแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะอ่าจะเป็นอย่างไรว้าวเดือนนี้ค่อนข้างดีค่ะเอ่อมีโชคลาภด้วยเนื้อคู่สนับสนุนคู่ครองสนับสนุนแล้วก็เหมือน ยินดีเป็นอะไรที่แบบว่า มีเกณฑ์ถูกหวยแบบน่ายินดีอ่ะพูดตรงๆเลยนะ <laughs> คือ เนี่ยตั้งแต่ดูมา มาถึงราศีพฤษภแล้วนะณตอนนี้ราศีพฤษภดีที่สุดนะคะพฤษภดีที่สุดเลยในเดือนในเดือนนี้นะแต่เดี๋ยวเรารอดูอันดับถัดไปนะว่าราศีไหนดีดีกว่านี้อีกแต่เนี่ยที่เห็นน่ะอืม ดีมามาดีแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่ามาดีอ่ะ เดี๋ยวจดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวไปลงในเพจด้วยนะเพราะว่าได้ไพ่ใบเนี่ย completion หมายถึงความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากได้เงินได้อยากได้งานได้ได้ทุกอย่างเลยนะคะโอ้เยี่ยมค่ะ ด้านสุขภาพค่ะ <laughs> ด้านสุขภาพเยี่ยมด้วยหรือเปล่า ด้านสุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพโอเคด้านสุขภาพมีการตรวจรักษานะคะโอเคยังไงมีการตรวจรักษานะคะแล้วก็ตรวจอย่าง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 ละเอียดอย่างละเอียดเอ่อและ มีเกณฑ์เฝ้าบ้านอะ <laughs> มีเกณฑ์อยู่ในบ้าน เรียกว่าคุณจะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าเป็นกลุ่มที่จะเป็นนะโควิด เป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ไม่เป็นนะคะ อืม ด้านการทำบุญนะคะ สายมูเตลูกราบไหว้ที่ไหนหรือทำบุญอย่างไร อ้าว ได้ไพ่ใบเดิม เอ่อ เขาบอกว่า การทำบุญนะคะ หนึ่งอย่างคือขอแค่อย่างเดียว คือ การบริจาค อ่า บริจาคสิ่งของหรือบริจาคเครื่องมือแพทย์นะคะ บริจาคนะ ไม่ต้องนั่งสมาธิให้ ให้แบบจิตมันไม่นิ่งนะ สำหรับเดือนนี้นะ แต่ใครที่ปฏิบัติก็ปฏิบัติไปนะคะ แต่สำหรับแม่หมอก้อยก็คือการบริจาคนะคะ ให้บริจาคไปทางนี้เลยนะ เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ อ่า อุปกรณ์การแพทย์นะคะ และถ้าไปไหว้ ไหว้อะไร ไหว้ท่านใด ไหว้ อ่า อันนี้มีเยอะ ไหว้พญานาคนะคะ ไหว้องค์พญานาคกับพระนารายณ์นะคะ ถ้าหาพระนารายณ์ไม่ได้ก็ให้ไหว้เป็นองค์พญานาคแทนนะคะ อืม อันนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านไหนที่รู้สึกว่าดูดวงแล้วไม่พอนะคะ ดูแบบพื้นๆจากคลิปไม่พอใจนะคะ ยังอยากดูอีก ก็ติดต่อแม่หมอก้อยมาได้ทางเพจนี้นะคะ แล้วก็ในเพจเนี่ยจะมีข้อความอัตโนมัติให้แอดไลน์ทันทีเลย ไลน์ ไลน์เนี่ยเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่หมอก้อยเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่ะไม่โหด <laughs> ไม่โหดค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาทีคุยกันอย่างเมามันค่ะ <laughs> รับรองคุยรู้เรื่องนะคะ ถ้าไม่รู้เรื่องแม่หมอก้อยไม่วางสายค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปแม่หมอในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ